ว้าว ดอกไม้สวยเต็มไปหมดเลย มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอะ อู้ สีชมพูสวยจัง ชมพูชมพูจังเลยค่ะ ชมพูมากๆเลยนะคะ อุ๊ย ตรงนั้นก็สวยค่ะ เด็กๆคะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เด็กๆชอบดอกไม้อะไรกันบ้างคะ คุณครูนะคะ ชอบดอกไม้สวยๆทุกดอกเลยค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่า สวยๆเนี่ย เวลาเขียนแล้วเนี่ย จะเขียนแบบไหนคะ เขียนสวย แล้วก็สวย ใช่ไหมคะ หรือว่า สวย แล้วก็มีไม้ เอ๊ะ อันนี้ไม้อะไรคะนักเรียน มันคือตัวอะไรนะ ครูมิ่มไม่รู้เลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ มีใครทราบหรือเปล่าเอ่ย ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้น ครูมิ่มว่า วันนี้เราต้องไปเรียนรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าตัวเนี้ย มันคือตัวอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
ไม้ยมก ไม้ยมก หรือ ยมก เป็นเครื่องหมายวรรคตอนอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเขียนภาษาไทย โดยไม้ยมกใช้กำกับหลังคำที่ต้องการอ่านซ้ำ เช่น มาก วรรค ไม้ยมก อ่านว่า มากมาก วิธีการใช้ไม้ยมกแบ่งออกเป็น2วิธี คือการซ้ำคำและซ้ำวลีค่ะ นี่ไม่ใช่งานง่าย วรรค ไม้ยมก อ่านว่า นี่ไม่ใช่งานง่ายๆ เด็กเล็ก วรรค ไม้ยมก อ่านว่า เด็กเล็กเล็ก จะเห็นนะคะว่าการซ้ำคำเนี่ย เราจะซ้ำเฉพาะคำแรกคำข้างหน้าของไม้ยมกเท่านั้นค่ะ ต่อมาคำซ้ำวลีนะคะ เขาตะโกนขึ้นว่า ไฟไหม้ ไม้ยมก อ่านว่า เขาตะโกนขึ้นว่า ไฟไหม้ ไฟไหม้ เห็นไหมคะว่าเราจะซ้ำ วลีที่อยู่ข้างหน้าไม้ยมกค่ะ ในแต่ละวัน วรรค ไม้ยมก อ่านว่า ในแต่ละวัน แต่ละวัน กรณีที่ไม่สามารถใช้ไม้ยมกได้ กรณีแรกนะคะ คำที่รูปเดิมเขียนพยางค์ซ้ำ เช่น นานา ต่างต่างนานา นานาชนิด จะจะ เห็นจะจะ เขียนจะจะ 2. ในคำประพันธ์หรือบทร้อยกรอง หวั่นหวั่นจิต คิดคิดหวน ครวญครวญหา เราจะไม่ควรเขียนว่า หวั่น ไม้ยมก จิต คิด ไม้ยมก หวน ครวญ ไม้ยมก หา ยกเว้น กลบทบางประเภทที่กำหนดให้ใช้กับไม้ยมกเท่านั้นค่ะ 3. เสียงซ้ำแต่เป็นคำคนละชนิด นายดำ ไม้ยมก นา ผิดนะคะ ควรเขียนว่า นายดำ ดำนา ไม่ควรใช้ไม้ยมกนะคะ เพราะคำว่าดำข้างหน้าคือชื่อคนค่ะ เป็นคำนาม ส่วนดำข้างหลังเนี่ยเป็นคำกริยาค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆ ไปเรียนรู้มาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตัวอักษรตัวเนี้ย คือตัวอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้จักตัวนี้แล้วนะคะ มันเรียกว่าไม้ยมก ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่วันหน้านะคะ วันนี้ไปชมดอกไม้กันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย